นิทานอีสปเรื่อง ลาและกบ ในวันหนึ่งที่อากาศสดใส ท้องฟ้าดูปลอดโปร่ง มีลาตัวหนึ่งที่กำลังทำงานอยู่ งานของมันคือการขนสัมภาระไปให้เจ้าของของมัน สัมภาระนั้นดูมากจนเต็มหลังไปหมด มันเดินมาสักระยะหนึ่ง จนถึงธารน้ำ และตั้งใจที่จะเดินข้ามไปยังอีกฝั่ง เพราะเป้าหมายของการเดินทางครั้งนี้ คือหมู่บ้านซึ่งอยู่อีกฟากของธารน้ำ มองออกไปก็ดูไม่ไกลมากนัก มันค่อยๆก้าวเท้าไปทีละน้อยด้วยความระมัดระวัง หวังจะข้ามธารน้ำ และก้มลงเพื่อที่จะกินน้ำสักหน่อย แต่ทันใดนั้นก็สะดุดก้อนหินและล้มลงจนสุดตัว มันพยายามที่จะลุกขึ้น แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เพราะสัมภาระที่แบกอยู่เต็มหลังนั้นหนัก ไม่อาจทำให้ขยับตัวได้เลย ลาได้แต่นอนร้องคร่ำครวญอยู่อย่างนั้น ขาของข้า ข้าเจ็บเหลือเกิน นี่ข้าล้มลงจนสุดตัวเลยทีเดียว ทันใดนั้น มีกบตัวหนึ่ง มันอยู่ในธารน้ำนั้นพอดี พอได้ยินเสียงโอดครวญอย่างเจ็บปวดของเจ้าลา จึงได้พูดขึ้นว่า เจ้าเจ็บมากมายขนาดนั้นเลยหรือนี่ เจ้าจะทำอย่างไร ข้าต้องอยู่ที่นี่ตลอดเหมือนข้า ทั้งๆที่เจ้าแค่ตกลงไปในน้ำเล็กน้อยเท่านั้น ข้าเจ็บ ข้าก็ต้องร้อง แต่ข้าจะอยู่เหมือนเจ้าได้อย่างไรล่ะ เจ้ากบช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย เจ้าเป็นสัตว์ที่มีชีวิตอาศัยอยู่ในน้ำนี่ จะมาเหมือนข้าได้ยังไง โง่จริง พูดอะไรไม่เข้าท่าเลย กบได้ยินเช่นนั้นจึงเอ่ยขึ้นว่า เจ้ามาบอกว่าข้าโง่ งั้นเจ้าเองก็คงโง่เช่นเดียวกับข้า เพียงแค่เจ้านำสัมภาระบนหลังของเจ้าทิ้งไป เจ้าก็ออกจากแอ่งน้ำนี้ได้แล้ว แค่นี้ก็ต้องให้ข้าบอก เจ้านี่มันโง่จริงๆ ฮ่าฮ่า ได้ยินดังนั้น ลาก็หยุดร้องในทันที ก่อนที่จะค่อยๆดันตัวขึ้นจากแอ่งน้ำนั้น และตะเกียกตะกายออก พร้อมกับทิ้งสัมภาระที่หนักไว้ และพาตัวของมันเองเดินโซเซต่อไป เจ้ากบก็ได้แต่มองตามและหัวเราะไม่หยุด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าดูถูกคนอื่นที่มีความสามารถไม่เท่ากับตน เพราะบางคนมีความสามารถและความเชี่ยวชาญในคนละด้าน นิทานอีสปเรื่อง นกกระสากับปู ในบึงน้ำแห่งหนึ่ง มีสัตว์น้ำนานาชนิดอาศัยอยู่ วันหนึ่ง นกกระสาเจ้าเล่ห์ซึ่งเป็นนักล่าฝีมือฉกาจได้เริ่มแก่ตัวลงและจับปลาได้น้อยลง จึงคิดอุบายเพื่อหาจับสัตว์น้ำในบึงได้มากขึ้น ข้าต้องหาวิธีล่อพวกสัตว์น้ำให้มาติดกับข้าเอง การที่ข้าต้องล่าพวกมันทุกวันเช่นนี้ก็ไม่ไหว นกกระสาคิดอุบายขึ้นมา และเริ่มเข้าไปหาเหล่าปลาและสัตว์น้ำในบึง มันทำท่าทางเศร้าสร้อย และพูดกับพวกสัตว์น้ำด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เพื่อนๆทั้งหลาย ฟังข้าหน่อยเถิด ข้ามีข่าวร้ายจะแจ้งให้พวกเจ้าทราบ เร็วๆนี้ ชาวประมงจะมาที่นี่ และจับพวกเจ้าทุกตัวไป ข้าเองก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ข้ากลัวว่าพวกเราจะไม่รอด เหล่าปลาและสัตว์น้ำต่างตกใจ และเริ่มพูดคุยกัน ถ้าเช่นนั้นจริง พวกเราจะทำอย่างไรดี ข้าไม่อยากถูกจับ นกกระสาที่เห็นความหวาดกลัวในสายตาของสัตว์น้ำ รู้ว่านี่คือโอกาสของมัน จึงเสนอวิธีช่วยเหลือ แต่ไม่ต้องกังวล ข้ามีทางช่วยพวกเจ้า ข้าจะพาพวกเจ้าไปยังบึงใหม่ที่ปลอดภัยกว่า เจ้าสามารถอยู่ที่นั่นได้อย่างสบายใจ สัตว์น้ำต่างดีใจที่นกกระสาเสนอความช่วยเหลือ พวกมันจึงยอมให้นกกระสาพาไปยังบึงใหม่ แต่ในความเป็นจริง นกกระสาพาพวกสัตว์น้ำไปกินทีละตัวทีละตัว จนเหลือเพียงไม่กี่ตัวในบึง วันหนึ่ง ปูผู้ฉลาดซึ่งเฝ้าดูเหตุการณ์มานาน เริ่มสงสัย ข้าเห็นว่านกกระสาพาพวกสัตว์น้ำไป แต่พวกมันไม่เคยกลับมา ข้าควรระวังตัวให้ดี เมื่อนกกระสาเสนอจะพาปูไปยังบึงใหม่ ปูแกล้งทำเป็นเชื่อและให้มันคาบขึ้นหลัง นกกระสาบินพาปูไป แต่แทนที่จะพาปูไปบึงใหม่ นกกระสาพาปูไปยังหินโขดหนึ่งเพื่อกินเป็นอาหาร เจ้านกกระสา เจ้ามีแผนจะกินข้าใช่หรือไม่ นกกระสาตกใจและพยายามโกหก ไม่จริง ข้าพาเจ้าไปยังบึงใหม่ต่างหาก ปูรู้ทันจึงใช้ก้ามหนีบคอของนกกระสาอย่างแรง ถ้าเจ้าไม่อยากตาย เจ้าจงพาข้ากลับไปยังบึงเดิมเดี๋ยวนี้ นกกระสาที่กำลังเจ็บปวดร้องขอชีวิต และรีบพาปูกลับไปยังบึง เมื่อกลับมาถึง ปูจึงเล่าเรื่องให้สัตว์น้ำในบึงฟัง ว่าแท้จริงแล้ว นกกระสาคือศัตรูตัวร้าย ทุกตัวในบึงจึงไม่ยอมตกเป็นเหยื่อของนกกระสาต่อไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเชื่อคำพูดของผู้อื่นโดยง่าย หากไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน เพราะคำลวงอาจนำเราไปสู่หายนะ นิทานอีสปเรื่อง เต่ากับนกอินทรี ในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ เต่าตัวหนึ่งเดินต้วมเตี้ยมไปมาบนพื้นดิน ทุกวันมันใช้ชีวิตอย่างเชื่องช้า ไม่เคยได้สัมผัสกับความรู้สึกอิสระเหมือนที่มันเห็นในฝูงนกบนท้องฟ้า วันหนึ่ง ขณะที่มันเงยหน้ามองท้องฟ้า และเห็นนกอินทรีเหินบินผ่าน เต่าก็รู้สึกอิจฉาและอยากมีปีกเหมือนนก ถ้าข้ามีปีกเหมือนนก ข้าก็คงจะสามารถบินไปบนท้องฟ้าได้อย่างสง่างาม เต่าพูดกับตัวเองด้วยความอิจฉา วันต่อมา เต่าได้ตัดสินใจที่จะขอความช่วยเหลือจากนกอินทรี มันคลานไปหาแล้วเอ่ยปากขอร้อง เจ้านกอินทรีโปรดช่วยข้าบินบนฟ้าหน่อยเถอะ ข้าเบื่อกับการคลานบนดินเหลือเกิน ข้าอยากรู้สึกถึงสายลมและความอิสระที่เจ้าได้รับ นกอินทรีเหลือบมองเต่าด้วยสายตาแปลกใจ เจ้าไม่มีปีกแล้วจะบินได้อย่างไร การบินเป็นสิ่งที่สัตว์ปีกอย่างข้าทำได้ ไม่ใช่สิ่งที่เต่าอย่างเจ้าควรทำ แต่เต่ากลับไม่ยอมแพ้ ข้าต้องทำได้แน่ ข้าแค่ต้องหัด ถ้าเจ้ายอมช่วยข้าขึ้นไปบนฟ้า ข้าจะบินได้เหมือนเจ้า นกอินทรีถอนหายใจ มันไม่อยากทำร้ายเต่า แต่ก็ตกลงช่วย เพราะไม่สามารถทนคำขอร้องของเต่าได้อีกต่อไป ถ้าเจ้ามั่นใจนะ ข้าจะพาเจ้าขึ้นไป แต่ข้าเตือนเจ้าแล้วนะ ว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่เจ้าต้องการจะเป็นจริงได้ นกอินทรีใช้กรงเล็บอันแข็งแรงของมันจับเต่า และพาเต่าเหินขึ้นสู่ท้องฟ้า เต่ารู้สึกตื่นเต้นดีใจ มันมองเห็นทิวทัศน์ด้านล่างที่สวยงาม และสัมผัสกับลมที่พัดผ่าน นี่มันยอดเยี่ยมมาก ปล่อยข้าได้แล้ว ข้าจะได้บินเหมือนเจ้า นกอินทรีลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะตัดสินใจทำตามคำขอของเต่า มันปล่อยเต่าให้หลุดออกจากกรงเล็บ เต่าพยายามทำท่าบิน กระพือขาไปมาในอากาศ แต่แน่นอนว่ามันไม่มีปีกที่จะพยุงตัวเอง ร่างของเต่าลอยละลิ้วลงมาจากท้องฟ้าด้วยความเร็ว มันกระทบกับพื้นดินอย่างแรง เต่าก็สิ้นใจในทันที เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ใช่ทุกสิ่งที่เราปรารถนาจะเป็นจริงได้ ความพยายามที่ไม่รู้จักตนเองอาจนำไปสู่ความหายนะ หากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องmamemiและมิมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ